สวัสดีครับผมนุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ EP ที่ 108 นะครับ คลิปนี้นะครับ มีของเก่าๆมานำเสนอให้กับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดพักผ่อนนะครับ วันเสาร์นะครับ วันเสาร์ที่ 10 พฤษภาคมนะครับ EP ที่ 108 นุ้ยพระบ้านยอดนิยมครับพระเก่าๆที่สวยบ้านๆนะครับมานำเสนอหลายรายการนะครับท่านใดที่เข้ามารับชมและสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ เช่นเดิมนะครับ แอดไลน์โดยใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ แอดไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ หรือไม่ก็สแกน QR code นะครับ ของเก่าๆที่สวยยอดนิยมนะครับ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ รายการแรกเป็นเหรียญเกจิยอดนิยมของจังหวัดสมุทรสงครามครับมาใหม่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญหลวงพ่อเนื่องนะครับวัดจุฬามณีครับพิมพ์ณอสังคติ เป็นเหรียญรูปไข่เนื้อทองแดงพศ11ครับ เกจิเก่าของจังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เหรียญยอดนิยมนะครับ ประสบการณ์สูงนะครับ หลวงพ่อเนื่องณสังคตินะครับ สภาพมีผ่านการใช้นะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับทักกันเข้ามานะครับ โอนไวส่งไวทุกท่านครับ จะส่งได้ทันทีนะครับพระเก่าๆที่สวยยอดนิยมนะครับมาใหม่ล่าสุดครับ และก็พระบูชาหลวงพ่อเงินนะครับ หายากสร้างน้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อเงินนะครับ พัดคู่หน้าตัก3 นิ้วครับ ผิวก็เก่าหิ่งๆนะครับคราบฝุ่นคราบผงยังติดอยู่นะครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานเผื่อท่านใดอยากได้ไปให้กับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่ก็เหมาะนะครับ หรือ ไว้บูชานะครับ ก็สวยงามมากนะครับ หิ้งพระน้อยๆนะครับสำนักงานห้องทำงานนะครับ เป็นของเก่ามงคลสูงนะครับ เป็นพิมพ์พัดคู่นะครับ ใต้ฐานก็จะมีแผ่นยันนะครับอุดด้วยปูนเก่า พระบูชานะครับ หน้าตัก3 นิ้วครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรประมาณปี 25นะครับ รุ่นนี้นะครับ ผิวสวยเดิมนะครับ เก่ามากๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดหน้าตัก3 นิ้วครับ สวยสมบูรณ์มีรอยปิดทองเก่านะครับ หลวงพ่อเงินพัดคู่ครับ สวยมากนะครับ มาใหม่ล่าสุด สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าโบราณบ้านๆยอดนิยมครับ สวยๆหลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินครับ เนื้อแก่ทองนะครับ สุกปัง มีส่วนผสมนะครับของน่าจะมีส่วนผสมของทองนะครับ สมัยก่อนนะครับ หล่อโบราณนะครับ มีคราบกุนะครับ เป็นพระที่สร้างและลงกุเก่า สมัยก่อนครับ หลวงพ่อเงินนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อสวยดุจทองคำนะครับ มีคราบดินเบ้านะครับ ยังติดอยู่ทั้งองค์ครับ สุดยอดหายากและสวยมากครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนื้อสุกปังดุจทองคำเลยนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับ มีรอยหล่อช่อนะครับ ตัดชนวนใต้ฐาน มาใหม่ล่าสุดนะครับ พิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินครับ เนื้อสวยๆเก่าๆโบราณครับ ได้มา2องค์นะครับ นุ้ยพระบ้านยอดนิยม EP ที่108 องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อสุกเหมือนทองคำนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ พิมพ์ขี้ตาเก่าๆสวยๆบ้านๆครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ มีคราบดินเบ้ายังอยู่นะครับ สวยเดิมสุดๆครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน เนื้อโลหะเก่าสวยเดิมนะครับ งดงามมากๆนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ พระเก่าๆยอดนิยมสวยๆ ชมภาพเพิ่มเติมทางไลน์นะครับ แอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์ครับ ต่อไปก็เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ สวยและสมบูรณ์มากครับ มาใหม่นะครับหล่อเก่าโบราณนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ จังหวัดปัตตานีครับ ปี 05 เตารีดใหญ่ยอดนิยมนะครับ พิมพ์ A ครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ เตารีดใหญ่ยอดนิยมครับ สวยเก่าคมชัดนะครับ มีรอยตะไบแต่งเก่านะครับ เนื้อโลหะสุดยอดความเก่าและสมบูรณ์ครับ ไม่ผ่านการใช้นะครับ รุ่นประสบการณ์สูงครับ เตารีดใหญ่พิมพ์ A ปี 05 มาใหม่ล่าสุดนะครับ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีนะครับ ปี 05 ต่อไปก็เป็นพระขุนแผนหน้าค่ายนะครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีครับ เกจิเก่าชื่อดังนะครับ พิมพ์ขุนแผนหน้าค่ายครับ สวยและสมบูรณ์มากครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมนะครับ เป็นพระเนื้อดินมีคราบกุเก่าเดิมๆนะครับ พระขุนแผนหน้าค่าย เสน่ห์เมตตาสุดยอดนะครับ หลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดัน จังหวัดสุพรรณบุรี พิมพ์ลึกสวยคมชัดนะครับ เก่าเดิมๆนะครับ ของเข้าใหม่นะครับ หลายรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ องค์ที่ 3 ของวันนี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ขี้ตาบ้านๆครับ เนื้อเก่าและสวยเดิมนะครับ คมชัดนะครับ รูปหล่อโบราณหล่อประกบข้างครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตร สวยเก่างดงามนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ รูปหล่อโบราณ พิมพ์ขี้ตาสี่ชายนะครับ เป็นพระหล่อเก่าโบราณยอดนิยมนะครับ อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ในตระกูลพระรูปหล่อ ต้องหลวงพ่อเงินเลยนะครับ สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมครับ พิมพ์ขี้ตาวัดบางคลาน สวยมากนะครับ เรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จอรหังนะครับ มาใหม่ล่าสุดครับอีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นเนื้อขาวสวยเก่า สมบูรณ์นะครับ หลังยันเก่ามากครับ พระสมเด็จอรหังยอดนิยม เป็นพระกุเก่าของวัดระฆังนะครับ สร้างมาตั้งแต่ยุคโบราณนะครับ เนื้อเก่าสวยสมบูรณ์ครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ จัดส่งได้ทันทีนะครับ ก่อน 15 นาฬิกานะครับ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่าน พระสมเด็จอรหังเนื้อเก่าๆสวยๆอายุ100กว่าปีนะครับ หลังยันนะครับ สวยเก่าคมชัดครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ พระสมเด็จอรหัง ต่อไปก็เป็นพระขุนแผนนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวเป็นเหรียญหล่อเก่ายุคโบราณประมาณปี 2470 กว่าๆครับ เหรียญหล่อพิมพ์ขุนแผนหลังจากนารายณ์ยอดนิยมนะครับ เป็นพระหล่อยุคโบราณนะครับ สุดยอดความเก่าและสวยสมบูรณ์ครับ เกจิยอดนิยมของเมืองสุพรรณนะครับ หลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวครับ มีชื่อเสียงโด่งดังมากนะครับ ในด้านพระหล่อโบราณเก่า มาใหม่ล่าสุดนะครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับ เหรียญหล่อเนื้อทองผสมเก่า หลวงพ่อโบยวัดมะนาวครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับ พระขุนแผนเมตตาเสน่ห์สุดยอดนะครับ เป็นเนื้อทองผสมโบราณนะครับ พระขุนแผน หลวงพ่อโบยครับ วัดมะนาว สวยเก่าและสมบูรณ์ครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆนะครับ เข้าใหม่นะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ต่อไปก็เป็นคชสิงห์หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ สวยเก่าและฉ่ำมากๆนะครับ เป็นงาแกะเก่า ศิลปะโบราณนะครับ อ้วนๆล่ำๆนะครับคชสิงห์เก่ายอดนิยมนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดและโชคลาภครับ งาแกะเก่าสวยฉ่ำและงดงามมากนะครับ นานๆมาทีนะครับคชสิงห์เก่าโบราณยอดนิยมครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ มีราคาปิดให้กับทุกท่านส่งฟรีทุกรายการนะครับคชสิงห์โบราณครับ งาแกะศิลปะชั้นครูนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับ ต่อกันด้วยพระเนื้อผงเก่าโบราณนะครับ ยอดนิยมนะครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์นะครับ องค์นี้เป็นของหลวงพ่อเผือกวัดกิ่งแก้วพิมพ์ขุดสะใหญ่ครับ พระเนื้อผงยอดนิยมครับ ขุดสะใหญ่หลวงพ่อเผือก 2460 นะครับ เกจิเก่าโบราณยอดนิยมครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ พระเนื้อผงโบราณเก่าสวย หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เนื้อสวยเดิมนะครับ งดงามมากนะครับ ท่านใดที่หาอยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ พระเก่ายอดนิยมครับ มาใหม่ๆล่าสุด หลวงปู่เผือกยอดนิยม 2460 สุดยอดประสบการณ์สูงนะครับ เป็นการสร้างพร้อมกับขุดสระเล็กนะครับ สมัยก่อนนะครับ อายุ100กว่าปีแล้วนะครับ เก่ามากๆ ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จเนื้อดำนะครับ ปิดทองเก่าโบราณบ้านๆครับ มาใหม่อีกหนึ่งองค์ครับ พระสมเด็จเก่าสวยแห้งๆบ้านๆนะครับ มีราคาปิดให้กับทุกท่านนะครับ ชื่นชอบสนใจรายการไหนแอดไลน์ติดต่อเข้ามานะครับ หรือโทรนะครับ พระสมเด็จเนื้อดำลงรักปิดทองเก่าโบราณครับ เนื้อสวยสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ พระสมเด็จเนื้อแห้งๆเก่าๆสวยๆเนื้อดำลงรักเก่า สวยและสมบูรณ์มากนะครับ อีกหนึ่งรายการยอดนิยมนะครับของวงการนะครับ พระวัดปากน้ำรุ่นแรกครับ พระศรีเจริญนะครับ กรุงเทพมหานคร พระเนื้อผง หลวงปู่ หลวงพ่อสดนะครับ วัดปากน้ำครับ สภาพสวยคมชัดครับ รุ่นแรกครับ พระวัดปากน้ำยอดนิยมครับ ให้ชมกันชัดๆนะครับ มีหน้ามีตานะครับ เก่าสวยงดงามครับ พระผงของขวัญยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อสด เนื้อแห้งๆเก่าๆธรรมชาตินะครับ วัดปากน้ำภาษีเจริญ มีหน้ามีตาเก่าสวยและงดงามนะครับ มาใหม่ล่าสุดนะครับ หลายรายการนะครับ เรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพโบราณนะครับ งาแกะเก่า สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ งาแกะเก่าแห้งๆบ้านๆนะครับ ฉ่ำมากๆนะครับ ผ่านการใช้ครับ บางนะครับ พระสมเด็จปกโพยอดนิยม หลวงพ่อเดิม ปกโพ9นะครับ สุดยอดในด้านเจริญในหน้าที่การงานก้าวหน้านะครับ ปกโพ9งาเก่าแห้งมากนะครับ มีแตกลายงานะครับ ได้ธรรมชาติสุดๆครับ เผื่อเจอท่านที่สนใจนะครับ 0620176742 ครับ ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ โอนไวส่งไวทุกท่าน ก่อน 15 นาฬิกาวันนี้นะครับ พระสมเด็จเก่ายอดนิยมนะครับ พิมพ์ปกโพธิ์ครับ ใหม่ๆสวยๆแห้งๆนะครับ งาช้างแกะเก่าครับ ต่อกันด้วยกะลาแกะเก่านะครับ เป็นพิมพ์เป็นแม่นางกวักนะครับ กวักสูงสวยโบราณครับ รอยเจาะรูคล้องใช้นะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ ลงยันต์อักขระนะครับ ด้านหลังนะครับ เต็มสูตรนะครับ กะลาแกะพิมพ์ห้าเหลี่ยมเก่า หลวงพ่อเดิมครับ วัดหนองโพ เก่าสวยและสมบูรณ์นะครับ มาใหม่ๆล่าสุดครับ สวยมากนะครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ ทักกันเข้ามานะครับ กะลาแกะโบราณครับ สวยเดิมนะครับ เนื้อกะลาเก่าๆแห้งๆธรรมชาติครับ ไม่ควรพลาดนะครับ สุดยอดแห่งความเก่าและสวยสมบูรณ์ เป็นพิมพ์แม่นางกวักนะครับ โชคลาภเมตตามหานิยมค้าขายสุดยอดครับ ท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ กะลาแกะเก่าโบราณครับ หลวงพ่อเดิม 2482 นะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ ต่อไปก็เป็นเหรียญหล่อเกจิเก่าเมืองกำแพงเพชรนะครับ สุดยอดเกจิเก่านะครับ หลวงพ่อขำนะครับ ลานกระบือกำแพงเพชร ซึ่งเป็นเหรียญหล่อสายเหนียวยอดนิยมนะครับ เป็นเหรียญหล่อพิมพ์หยดน้ำข้างอุนะครับ หลวงพ่อขำลานกระบือครับ เผื่อเจอลูกศิษย์นะครับ สุดยอดสายเหนียวนะครับ เป็นพระหล่อยุคโบราณตั้งแต่ 2460 กว่าๆนะครับ หลวงพ่อขำวัดลานกระบือครับ จังหวัดกำแพงเพชร เป็นเหรียญหล่อสายเหนียวนะครับ ประสบการณ์โชกโชนนะครับ พุทธคุณก็สุดยอด พิมพ์พระพุทธนะครับ ข้างยันต์สองด้านนะครับ ข้างอุเก่า เหรียญหล่อยอดนิยมนะครับ ท่านใดสนใจติดต่อเข้ามานะครับ พระเก่าๆสวยๆบ้านๆ นุ้ยพระบ้านยอดนิยมนะครับ เดินทางมาถึง EP ที่ 108 กันแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ เหรียญหล่อสุดยอดสายเหนียวเก่าโบราณครับ หลวงพ่อขำลานกระบือนะครับ ท้ายรายการนะครับ ปิดท้ายรายการนี้ตะกรุดเก่า ตะกรุดสี่ดอกนะครับ เป็นตะกรุดสังวาลนะครับ หลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนครสวรรค์ จารอักขระด้านในครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ ตะกรุด 1 นิ้ว เก่าสวยแห้งๆนะครับ บ้านๆ เหมารวมมานะครับ ตะกรุดมีทั้งหมดสี่ดอกนะครับ เนื้อแห้งเก่าเดิมๆนะครับ ตะกรุดยอดนิยมนะครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์ ของสวยๆเก่าๆหลายรายการนะครับ ท่านใดชื่นชอบสนใจติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับ คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม